สวัสดีครับ ตอนนี้ต้น กันหลอน จากร้านลูกชิ้นสองอนะครับเพิ่นกำลังสิไปพุ่นละ วัดตรีรัตนาราม อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
จับไปก่อนจับไปก่อน เออไม่สั่น
มื้อนี้
เมื่อกี้มันโดนกันยก
ฟังเพลงไปนำครับมื้อนี้ มาครับ ลุงเหลืองครับ
ลองใจเลยเนี่ย
ทีมงานครับทีมงานเฮา
กำลัง จับไปสองซอยแล้วไปเฮ้ยจับไปเล่นแห้ง
มันบ่ปิวดอก
บอกว่าเป็นเรา อย่าเล่นแห้งอย่าเล่นแห้งค่อยๆเดี๋ยว
ค่อยๆได้มันจะปิว
เดี๋ยวมันจะเปรี้ยว
ไปพันปิวจะ เอาครับ อีกต้นหนึ่งครับอีกต้นหนึ่ง หมู่10ครับหมู่10มีหางเครื่อง4คน4คือ5คนนี่แหละเขาโคตรลงอยู่
รับกับหมอลำไหน
ฮะ
รับกับหมอลำไหนรับประสาน
ผู้เขาเจ้าละหมอลำเพชรอัน เพชรยังไง เพชรสราพร
เออจับไป
ของวัดรังสีครับ วัดรังสีครับ
สาวอยู่ไกลแล้ว สาวอยู่ไกลแล้ว
เบิ่งบรรยากาศไลฟ์สดไปตั้งแต่บ้านจนฮอดวัดพุ่นล่ะครับ เบิ่งยาวๆกันไปเลยนะครับเนาะ ตอนนี้ฮอดหนองวัดแล้วครับฮอดหนองวัดแล้ว หนองวัด ออกจากหนองวัดไปก็จักน้อยก็ฮอดครับ วัดตรีรัตนาราม
คือ จับโอ้ยเหยียบเกียร์เนี่ย
บรรยากาศคือสิเป็น ยามสงกรานต์แล้ว อากาศก็ได้ ใกล้จะฮอดแล้วครับใกล้จะฮอดแล้วเลี้ยวซ้ายไปนี่ก็สิ เข้าไปทางวัดแล้วครับบัดนี้ เป็นบรรยากาศเลยสดยาวๆไปแล้วครับช่วงนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปเข้าไปวัดทั้งวัดแล้วครับบัดนี้ วัดตรีรัตนาราม
เนี่ยนี่เขาเปิดว่าไปมันเต็มอยู่เลยเราไปใส่ ไอ้
เป็นรถพยาบาลครับพยาบาล
ตาลังเห็นบ้านนั่นสิบอกเลย
วัดตรีรัตนารามนะครับ เขาในเขตบริเวณวัดแล้วครับบัดนี้ครับ เฮ็ดเฮ็ด เศร้าเขาแล้ว
ยามเช้า เสียงนั้นมัน ยามสนธยา หัวใจมันเอาอ่อน นอนคิดถึง ฝากไว้เด้อวันนี้เด้อ สายคนคอยคอยเราไปเราสัญญาเจ้าไม่จำมา เป็นก้อนบ้านจากกันเองนะถึงสองสามปีบ่ลืมน้องเอ๊ะตั้งต้องหลงลงน้ำเนียงเรื่องมาสีแดงสาว อยากพูดพ่อจับเพื่อเอาพูดมาเรื่องคุณไปหา ใจตั้งต้องท้องใจสองน้ำสาย ใจสิว่างคงสิบ่ถึงติดใจสิว่างคงสิบ่ถึงเป็นมาเล่น
ครับบรรยากาศครับ บรรยากาศในบริเวณวัดครับ มีข้าวจีน้ำครับมีข้าวจีน้ำ
พัดลม20มากับ20 บาทเด้อ
อันนี้
พัดลมมีสองตัว
เป็นโรงทานสิครับ โรงทานนะครับ จาก แดงซาวนะครับจากแดงซาว โรงทาน
ขายมาม่าข้างโบสถ์
กับหลายครับพี่น้องครับ ผู้ใดอยากเขาอยากหน้าก็มากินได้ครับ
ขายมาม่าข้างโบสถ์
เอาเข้าไปนอน อันนี้เป็นโรงทานจากที่ไหนครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย แจกการกุศลนะครับตอนนี้พัดลมเหลืออยู่สองเครื่องนะครับ
ครับ ไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดบรรยากาศ
พัดลมเหลืออยู่สองเครื่องสองตัว
นะครับมานะครับ ไลฟ์สดบรรยากาศพี่น้องเบิ้ง
เอาถวายกันร้อยกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างเพื่อนเพื่อนด้วยครับพี่น้องเด้อนะครับ ประกาศการกุศลนะครับ
เดี๋ยวไปรับเบิ้งอัน
ไปตามทาง พอที่น้องพอที่เดียวพอที่น้องพอที่
นี่คือบรรยากาศ ณต้น
ใจคนเดียว
กันหลอนนะครับ
หายที่จากอายไปห่างไปไปสลายเราบ่ห่วงเลยน้ำเก่าบ่ห่วงเลยน้ำเก่า ดำหน้าไปน้ำโยไปน้ำเด้อ คุณพี่บุญมี พูดให้ทั้งคนเพิ่นกันดำไปน้ำฟอนไปน้ำผุดเดาไปน้ำพอง โอ้ยไปนานดาวเต็มฟ้าดาวเป็นโมมองดูท้องฟ้าคือการที่สอนเห็นตะกองฟ้าแดดมาบางคืนบ่มีความหมายมาแต่มองหน้าเอ้ยเฮ้ยนะดูดาวสองฟองว้างว้างเต็มเต็มเต็มทางฝากเจ้าไม่เรียนจากคนอยู่ถนนมันถึงของเพิ่นสักว่าโอกาสนี้ทวีขึ้นเสิร์ฟแม่อะไรต่างบ้านน้องเสิร์ฟ เวลาแฟนสาวตาแดงแฟนไอใส่
บรรยากาศบริเวณวัดครับ
สมัยมาแล้วหัวใจดาวไม้แสงของเธอ สาวอย่ามาเสียงมันมาร้องไปของ ฟ้าฟ้าเด้อ ดาวแสงส่อง โอ้ยดูให้ดู เห็นเธอหลายปีแล้วคนบ่มีทุนก่อสร้างทางกันเสียงปากเสียงเขาสู้หัวใจที่ทุนของไก่น้องไก่ถึงงามเอาไปเข้าอันเสียงเอาไว้ยังไปดาวไปดอก
โบสถ์
เอาสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนครับจังพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ